สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับล่าสุดนะครับต้องบอกว่าหลายคนทึ่งกันสุดๆเลยนะครับเมื่อกานต์ทัศนะศิลปินชื่อดังเจ้าของเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศฟ้องไรอัลกาจบัณฑิตแต่สุดท้ายแล้วตอนจบนั้นพีคสุดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการแกงกันไปแกงกันมาสุดๆเลยฮะเรียกว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากนะครับเมื่อกานต์ทัศนะเจ้าของเพลงดังคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยที่ล่าสุดประกาศหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับและก็ใน TikTok จ่อฟ้องไรอัลกาจบัณฑิตโดยเจ้าตัวโพสต์อักษรย่อไรอัลนะครับเหตุเพราะร้องเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยเพราะกว่าตนเองซึ่งเป็นต้นฉบับทำเอาหลายคนเดาไม่ถูกกันเลยจริงๆนะครับโดยมีข้อความระบุนะครับว่าเพิ่งเห็นคลิปของงาน สองสาม วันก่อนมีนักร้องท่านหนึ่งดีกรีแชมป์หลายร้อยสมัยในรายการหนึ่งอักษรย่อไรอัลเอาเพลงคาถาขุนแผนไปร้องผมขออนุญาตฟ้องเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านนะครับเนื่องจากร้องเพราะกว่าต้นฉบับถ้าไม่ติดต่อกลับภายในสิบวินาทีนี้ผมจะเรียกอสมไปจับที่บ้านหลังจากโพสต์ดังกล่าว เฟซบุ๊ก กาจบัณฑิตจำปาสินนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ในใต้โพสต์ทันทีครับโดยระบุว่าเดี๋ยวบอกไรอัลให้ครับจากนั้นกานต์ทัศนะก็เม้นตอบว่าเห็นไวไปนะพ่อหนุ่มฮ่าฮ่าฮ่าเรียกว่าหยอกกันไปแซวกันมาทำเอาแฟนคลับถึงกับขำกันทั้งโซเชียลเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับกานต์ทัศนะเกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์จบการศึกษาที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ไต่เต้าสู่ฝ่าฟันตามความฝันจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเป็นที่รู้จักในเพลงลูกทุ่งฮิตอย่างคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยโดยในวัยเด็กนะครับกานต์ทัศนะเป็นเด็กที่ชอบร้องเพลงและก็ชอบฟังเพลงลูกทุ่งเป็นอย่างมากครับและเริ่มแต่งเพลงเองตั้งแต่อยู่ป สี่ และกานต์ทัศนะก็ไม่ทิ้งความฝันนะครับที่จะเดินเข้าวงการเพลงซึ่งเมื่อช่วงวัย สิบสอง ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กานต์ทัศนะเองเนี่ยก็เดินทางมากรุงเทพกับเงินสามร้อยบาทเพื่อเข้าประกวดรายการปั้นฝันสนั่นเวทีปีที่ห้าครับซึ่งในการประกวดครั้งนั้นก็ถือเป็นความสำเร็จหนึ่งก้าวที่กานต์ทัศนะทำได้เพราะกานต์ทัศนะได้รางวัลเทพบุตรลูกทุ่งสุดเท่เสน่ห์เย้ายวนใจมากรองครับโดยในการประกวดครั้งนั้นนะครับกานต์ทัศนะได้นักร้องลูกทุ่งระดับตำนานอย่างยิ่งยงยอดบัวงามเป็นคู่ร้องในครั้งนั้นด้วยจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กานต์ทัศนะได้เข้าประกวดสิงห์ไลฟ์จนได้เจอกับอาจารย์การใหญ่สว่างเจ้าของค่าย Music Factor และเป็นโปรดิวเซอร์ในเพลงนี้และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นการทำเพลงของกานต์ทัศนะเพราะอาจารย์ได้ชวนกานต์ทัศนะมาทำเพลงและเป็นที่มาของเพลงด้วยความเต็มใจและเสียเพื่อนกานต์ทัศนะไม่หยุดพัฒนาปล่อยเพลงอสุรกายนะครับที่มียอดวิวทะลุร้อยล้านวิวโดยปัจจุบันก็มียอดวิวสูงพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและล่าสุดกับเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย cover version เดี่ยวที่มียอดวิวในปัจจุบันก็สูงเช่นเดียวกันครับหลังปล่อยไปวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ